ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบัง หมู่ที่สอง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดจากการรวมของกลุ่มกองทุน องค์กรการเงินต่างๆในหมู่บ้าน โดยมี นายมานพ อคติ เป็นประธานคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบัง มีคณะกรรมการศูนย์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งมาจากตัวแทนคณะกรรมการทุกกองทุนที่เป็นสมาชิก แบ่งเป็น ห้า ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ ทำหน้าที่หลักในการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการศูนย์โดยรวมทั้งหมด สอง คณะกรรมการฝ่ายการเงินและบัญชี จัดทำงบดุลกำไร ขาดทุนประจำปี รายรับรายจ่าย ให้เป็นไปตามระเบียบ สาม คณะกรรมการฝ่ายจัดการหนี้ เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ และตกลงหาความร่วมมือในการช่วยเหลือร่วมกันในการบริหารจัดการหนี้ ไปสู่ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง สัญญา สี่ คณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมและส่งเสริมอาชีพ ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนอาชีพให้ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และ ห้า คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทำหน้าที่สื่อสารกับสมาชิกผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน มีการจัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ และจดบันทึกรายงานการประชุมด้วยทุกครั้ง โดยใช้ศาลาประชาคมหมู่บ้าน เป็นที่ทำการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบัง ที่มาของสมาชิกศูนย์ มาจากกลุ่ม กองทุน องค์กรการเงินในหมู่บ้าน จำนวน หก กลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สอง โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สาม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สี่ กองทุนหมู่บ้าน อพป ห้า กองทุนน้ำบวกใจ และ หก กลุ่มเลี้ยงไก่ไข่ มีระเบียบข้อบังคับของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ที่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยสมาชิกร่วมกันกำหนดและถือปฏิบัติร่วมกัน ด้านการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการหนี้ของครัวเรือนเป้าหมาย โดยคณะกรรมการเป็นตัวกลางในการเจรจา วิเคราะห์ข้อมูล และจัดประเภทลูกหนี้ รวมหนี้เป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา เพื่อให้สามารถลดปลดหนี้ได้ อีกทั้งมีการอบรมให้ความรู้ ส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับสมาชิก เช่น การทำสบู่สมุนไพร การทำน้ำยาล้างจาน ช่วยลดรายจ่าย สร้างรายได้ มีครัวเรือนเป้าหมาย สามารถลดหนี้ได้ จำนวน แปด ครัวเรือน เป็นเงิน สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท และสามารถปลดหนี้ได้ จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน
ครับวันนี้คณะกรรมการ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบังหมู่ที่สองได้มีโอกาส ออกมาเยี่ยมนะครับออกมาเยี่ยม ครัวเรือนตัวอย่างตัวแบบอย่างครับ ที่ได้เข้าร่วม บริหารจัดการในเรื่องของ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญากับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบังนะครับ ลดปลดหนี้ไปในที่สุดนะครับไม่มีหนี้แล้วนะครับนี่ อยู่อย่างแบบพอเพียงนะครับดูรอบข้างบริเวณบ้านนะครับ ก็มีพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็น พืชสวนครัวนะครับ มีกล้วยมี มะละกอนะครับมีบวบ แกเป็นคนขยันนะครับ อดทน จนประสบผลสำเร็จในเรื่องของการบริหาร หนี้นะครับ อาชีพเสริมก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ด เป็ดกินเนื้อนะครับเลี้ยง เลี้ยงเป็ดนะครับ คอกเป็ด นี่ด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้าน ก็จะมีสวนปาล์มอยู่ประมาณห้าไร่นะครับสวนปาล์มอยู่ห้าไร่ แกก็จะเลี้ยงไก่พันไข่ด้วยนะครับ ไว้กินเอง เหลือก็แจกจ่ายแบ่งปัน ด้านหลังก็จะเป็นสวนปาล์มประมาณสี่ไร่นะครับ นี่แหละเป็นรายได้หลักของแกที่แก ได้สามารถนะครับลดปลดหนี้นะครับ บอกว่าแกเป็นคนขยันด้วยแกมีระเบียบมีวินัยในการบริหารจัดการเงินด้วย
นอกจากนี้คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงบัง ได้มีการศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างศูนย์ เพื่อนำแนวทางมาปรับใช้ในการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มุ่งแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน